จังใดจังหันมาทางนี้ล่ะลูก เอาอีหลาแหม่ หืตื่นขึ้นหาวรถติ ตื่นขึ้นดอดดังดังดังดอดโอ้ยจักมันหยัง ดีใจหลายเห็นแม่ หาวตาเศร้า ตื่นก่อนคนพุ่น ใช่แล้วบ่เนี่ย หื ตรวจสอบติ เข้าบ้านคนตรวจสอบอีกแล้ว ตรวจสอบอีกแล้ว ตื่นแต่เช้าเลยแม่ฮักเด้อลูกออกจากบ้านเลยอีหล่าตื่นก่อนแม่เลยมาปลุกแม่ เอาหนึ่งข้าวให้แม่ซะ อีหล่ามันหนึ่งข้าวให้แม่สิ ล้างถ้วยล้างชามหนึ่งข้าวซอยแม่โอ้ลูกสาวยังมาหูจักความเถอะบัดนี้ สมกับว่ามีลูกสาวเนาะเนี่ย มีลูกสาวก็เฮ็ดครัวซอยตัว หนึ่งข้าวหนึ่งปลาซอยตัว เนาะ ลูกสาวหูจักความตื่นมาแต่เช้าสิมาหนึ่งข้าวหนึ่งปลาให้แม่ ล้างถ้วยล้างชามให้แม่ เห็นแม่ตื่นสวย น้ำว่าสิมาเฮ็ดเอง <laughs> แม่นบ่ลูก <laughs> สำรวจ สำรวจเบิ่งดู สำรวจเด้อ ดื้อคักได้เดี๋ยวนี้ บ่ธรรมดาได้เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนซอยมาตัวบัดนี้ เอา ตำหยังล่ะ ตำหยังโอ้อีหลาได้เดียนกว่านิดๆนี่ ใหญ่ขึ้นอยู่เว้ยแขนอันตัน ดากก็เริ่มมา สูงขึ้นใหญ่ขึ้นโอ้ยหลากินนมเจง หากินหญ้าน้อยเจง อืมนี่หลาสิใหญ่อยู่ กินนมแม่เก่ง น้ำว่าสิใหญ่อยู่จ้าเห็นไหม นะ น้ำว่าสิใหญ่อยู่เด้อแม่ ไผว่าน้ำว่าสิพ่อใหญ่เห็นไหม พ่องหาพ่องดื้อพ่องกินเก่งไหม น้ำเสามาสำรวจบ้าน ตื่นมาปลูกคน ตื่นเช้าก็คน เข้าบ้านเขาซองมาปลูก ลมหาหยังบุเพิ่นน่ะ โอ้ยมันเหม็นควายบ่สะ มันเหม็นควายบ่ หึ มันเหม็นควายบ่สันเด้ อีหล่าจังว่าเกิดมาเป็นคนซะ หึ ตกท้องออกมาเราหูจักความตะหน่อยโลด เลี้ยงควายมาก็บ่เคยเห็นคือกันล่ะควายน้อยหูจักความปานนี้ เฮ้ย จังบ่เกิดเป็นคนโลดน้ำว่า อ่ะคอมคอมออกไปแล้ว